เห็นอุปกรณ์วางเรียงรายอยู่ตรงหน้าเราทั้งคู่นะครับ ก็น่าจะเดากันได้ว่าคลิปนี้เกี่ยวกับ เอ วี Receiver แน่นอน
ซึ่งใน อี พี นี้นะครับเราจะมาเจาะลึกนะครับข้อมูลว่าตัวอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญยังไงนะครับพร้อมกับอัปเดตคุณสมบัติของ Denon เอ วี อาร์ รุ่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมชานมจาก LCDTVTHAILAND ครับ
แล้วก็ผมโบจากมหาจักรนะครับใน อี พี แรกเนี่ยเราได้มาแนะนำข้อมูลภาพรวมเกี่ยวกับระบบความบันเทิงด้านด้านภาพและเสียงภายในบ้านนะครับโดยที่แบ่งไปตามระดับราคาและหากจำกันได้หากเราต้องการอัปเกรดจาก Soundbar มาเป็น Home Theater เนี่ยนะครับอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยแล้วก็ถือว่าเป็นตัวชี้วัดศักยภาพของระบบ Home Theater นั่นก็คือเจ้า เอ วี Receiver หรือว่า เอ วี อาร์ นั่นเองครับถ้าอย่างนั้นแล้วนะครับพี่ชนมครับขอเข้าคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
เอ วี Receiver คืออะไรครับพี่
สำหรับคำว่า เอ วี Receiver นะครับ มันมาจากคำสองคำก็คือ เอ วี หรือ Audio Video นะครับ คือปกติเวลาเราใช้งานกับระบบ Home Theater เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับระบบภาพและเสียงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เอ วี Receiver เนี่ยก็คือ แอมป์ที่สามารถรับสัญญาณภาพและเสียงได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะมาลง detail รายละเอียดกันนะว่าไอ้คุณสมบัติด้านภาพและเสียงเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นมาดูคำว่า
ครับ
receiver อีกคำหนึ่งก่อนนะฮะ
อืม
receiver เนี่ยจริงๆแล้วที่มาเนี่ยมันมาจากความสามารถในการรับสัญญาณวิทยุ
อ่า
อ่า
เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม
อ่าใช่ครับ
ครับ
จริงๆไอ้คุณสมบัติเนี้ยปัจจุบันเนี้ยคงจะไม่ค่อยมีคนใช้มาแล้วมันน่าจะตกยุคไปแล้วเพราะมันแทนที่ด้วยสตรีมมิ่งกันไปหมดแล้วนะครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าก็เล่าให้ฟังว่าความประวัติความเป็นมามันเป็นยังไงนะครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วครับพี่ชนม
ครับ
เอ วี Receiver เนี่ยมันสำคัญยังไงในระบบ Home Theater ครับพี่
อ่าอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับว่ามันจะต้องรับสัญญาณภาพและเสียงได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูที่ด้านหลังเนี่ยมันจะมีช่องต่อรับสัญญาณภาพและเสียงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
หลักๆที่มีการใช้งานกันในปัจจุบันเนี่ยก็คงจะไม่พ้น เอช ดี เอ็ม ไอ นะแล้วก็นอกจาก เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมันก็จะยังมีช่องต่ออื่นๆ อย่างเช่นช่องต่อแบบอนาล็อกรวมไปถึงช่องต่อดิจิตอลแบบ optic
อ่าครับผม
coax อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยังคงมีอุปกรณ์บางชิ้นที่มันยังใช้งานช่องต่อแบบนี้อยู่การที่มันรองรับเยอะๆเนี่ย
อืม
ก็แน่นอนว่ามันเพิ่มอรรถประโยชน์ให้เราใช้งานได้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
อ่าครับผม
ทีนี้เมื่อรับสัญญาณภาพและเสียงมาได้แล้วใช่ไหมครับ อ่า เอ วี Receiver เนี่ยมันยังต้องมีคุณสมบัติอย่างเช่นเรื่องของการถอดรหัสเสียงรอบทิศทางด้วย Home Theater เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับระบบเสียงรอบทิศทางใช่ไหมครับ
ครับ
เอ วี Receiver เนี่ยก็เลยต้องถอดรหัสเสียงหลักๆที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คงจะเป็น Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง กับ ดีที
อ่า
เอส ห้าจุดหนึ่งนั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นรูปแบบพื้นฐาน
อันนี้คุ้น
อ่า
ห้าจุดหนึ่ง Channel อะไรเนี่ยคุ้นเลย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยมันก็ควรจะต้องรองรับระบบเสียง
ครับ
Dolby True เอช ดี
ครับ
แล้วก็ ดี ที เอส เอช ดี Master Audio
นะใหม่ขึ้นใหม่ขึ้น
ใช่ก็คืออันนี้จะเป็นรูปแบบ
ครับ
lossless และ
สัญญาณไม่หายไปสัญญาณไม่ลดลงไม่บั่นทอน
ใช่ ใช่เพราะงั้นคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็จะดีกว่านะครับ
ครับ
แต่ว่าพอพูดถึงยุคนี้เนี่ยแน่นอนว่าการรองรับ Dolby Atmos แล้วก็ ดี ที เอส เอ็กซ์ เนี่ยก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยมันเติมเต็มศักยภาพก็คือเพิ่มมิติเสียงด้านสูงเพิ่มขึ้นมา
ใช่อันนี้ลูกค้าพูดถึงกันเยอะ
ใช่ ครับ
Dolby Atmos ดี ที เอส เอ็กซ์ เนี่ยน้องเครื่องนี้รองรับไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ Dolby Atmos แล้วก็ ดี ที เอส เอ็กซ์ นะ อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติม เราได้พูดถึงไปแล้วใน อี พี ที่ สี่ นะครับ สามารถที่จะย้อนชมได้ครับ
อ่าและกระบวนการถัดมานะครับ พอถอดรหัสเสียงแบบรอบทิศทางได้แล้วเนี่ย สัญญาณเสียงที่ถูกถอดรหัสออกมาเนี่ย มันจะต้องไปผ่านวงจรที่เรียกว่า ดี เอ ซี หรือก็คือ Digital to Analog Converter คือ
อ่า
แปลงสัญญาณดิจิตอลเป็น Analog ก่อนนะฮะ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสัญญาณก็จะถูกส่งไปยังภาคขยายหรือแอมป์เพื่อใช้ในการขับลำโพงรอบทิศทางต่อไปครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูที่ด้านหลังลำโพงเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีช่องต่อขั้วลำโพงอยู่
อืม
อ่าซึ่งขั้วลำโพงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอิงตามจำนวน channel ภาคขยายที่ติดตั้งอยู่ภายในนั่นเองครับ
อันนั้นเป็นส่วนของสัญญาณเสียงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัว เอ วี Receiver ในอย่างที่พี่ชนมบอกมันมีทั้งสัญญาณเสียงแล้วก็สัญญาณภาพ เพราะฉะนั้นแล้วสัญญาณภาพมันเป็นยังไงครับพี่
อ่าคือคุณสมบัติเกี่ยวกับภาพของ เอ วี Receiver นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการส่งผ่านอ่าก็คือรับสัญญาณจากอุปกรณ์ต่างๆ
อ่า
แล้วก็ส่งสัญญาณนั้นเนี่ยผ่านไปทางทีวีหรือมอนิเตอร์หรือโปรเจคเตอร์นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งคุณสมบัติตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะอิงตามความสามารถของ เอช ดี เอ็ม ไอ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็น Denon ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะรองรับการ pass through สัญญาณภาพ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปจนถึง แปด เค อ่าแต่ว่าคุณสมบัติด้านภาพก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
สำหรับรุ่นปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งคุณสมบัติก็คือมันสามารถที่จะ up scale สัญญาณภาพได้ด้วยคือ
คือทำให้สัญญาณภาพมันขยายขึ้นได้
ใช่ คืออย่างสมมติว่าถ้าเราใช้กับอุปกรณ์รุ่นเก่าที่มันยังเป็น
อืม
Full เอช ดี อยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะ
ครับ
up scale ให้มันเป็น โฟร์ เค
อา
หรือแม้แต่ แปดเค ได้ด้วยนะครับ
อ๋อ รุ่นใหม่ๆ คือทำได้แล้ว
ใช่ครับ
ครับ ถ้าอย่างไรก็เท่ากับว่าตัว เอ วี อาร์ นี่นะครับ สามารถเป็นได้ทั้ง Power Amp
อืม
Preamp
ครับ
เป็น ดี เอ ซี ด้วย เป็น Surround Sound Decoder ด้วย แล้วก็อาจจะรวมถึงตัว Video Processor ที่ Upscale ภาพจาก Full เอช ดี ไปเป็น สี่ เค ถึง แปด เค ได้อีกด้วย
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วนะครับ คำถามต่อไปเลยครับ ตัว เอ วี อาร์ เนี่ยนะครับ มันแตกต่างกันยังไงในแต่ละรุ่นเนี่ยครับ ก็คือแพงกว่าเนี่ยมันดีกว่าจริงไหมครับพี่
อืม อ่า เพื่อให้เห็นภาพนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดู อ่า เอ วี Receiver ของ Denon ประจำปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยนะครับ ว่ารุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร
ได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับพี่ชนมตัวนี้
ครับ
Denon เอ วี อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ บี ที ตัวนี้เขาบอกว่า เจ็ดสิบ วัตต์ แล้วก็มี ห้า Channel ครับ
อ่า ก็เป็นมาตรฐานสำหรับ เอ วี อาร์ รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คือเขาจะให้ภาคขยายมาทั้งหมด
ครับ
ห้า Channel ซึ่ง ห้า Channel เนี่ย ทาง Denon เนี่ยเขาก็แนะนำให้ใช้งานในรูปแบบ ห้าจุดหนึ่ง นั่นเองนะฮะ ซึ่งการถอดรหัสเสียงเนี่ยมันก็จะรองรับถึง Dolby True เอช ดี แล้วก็ ดี ที เอส เอช ดี Master Audio นะครับ
ครับ
อ่า ถามว่าทำไมมันยังไม่รองรับ Dolby Atmos หรือ ดี ที เอส เอ็กซ์ เพราะว่าด้วยจำนวนภาคขยาย
อา
ห้า Channel อะครับ
ครับ
อ่า ทาง Denon เขาเล็งเห็นว่าถ้าเราเอาไปใช้งานแบบ ห้าจุดหนึ่ง อ่ะ
ครับ
มันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า Dolby Atmos หรือดี
ครับ
ที เอ็กซ์ แบบ สามจุดหนึ่งจุดสอง
ครับ
อ่า ก็คือมีแต่ข้างหน้าไม่มีข้างหลัง
ครับ
อ่า รูปแบบ ห้าจุดหนึ่ง ก็เลยลงตัวกว่านั่นเองครับ
ครับผม
อ่าแล้วในส่วนของช่องต่อนะครับ ก็ถือว่าให้มาพอเพียง
ครับ
อย่าง เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยก็จะให้มาทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ out หนึ่ง
อืม
ช่อง ซึ่งทุกช่องเนี่ยจะเป็นมาตรฐาน เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้วนะ ก็คือสามารถที่จะ
ครับ
pass through โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ วี อาร์ อาร์ รวมถึง แปด เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีช่องต่อแบบ optic ให้ด้วย สอง ช่อง รวมถึง Analog อีก สอง ช่องครับ
แล้วเขาก็ยังมีอุปกรณ์หลักๆมาให้นะครับ อย่างเช่นรีโมทคอนโทรลหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือไมค์สำหรับ calibrate เสียงนั่นเองนะครับ
อ่าซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับ คือระบบ home theater เนี่ยจะเสียงดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ว่าลำโพงที่เราจัดวางรอบทิศทางเนี่ยมันทำงานสอดประสานกันหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเล็กสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีให้มานะเวลาเราจะ
อืม ครับ
set up เนี่ยเราก็ต้องตั้งค่าแบบ manual
อ๋อ
ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยมันยุ่งยากอ่ะ
ครับ
อ่าแต่ว่าถ้ามันมีอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้การ set up ทำได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ
ครับผม ตัวถัดมาครับเป็นรุ่นที่สูงขึ้นครับพี่ชนมตัวนี้
ครับ
Denon เอ วี อาร์ เอ็กซ์ สองแปดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า เก้าสิบห้า วัตต์กับ เจ็ด Channel ครับ
อ่าจะเห็นว่าพอรุ่นสูงขึ้นนะครับ ตัวกำลังขับเนี่ยก็จะมากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยจำนวน
ครับ
Channel ก็มากขึ้นด้วยเป็น เจ็ด Channel นะครับ
อ่า ครับ
อ่าทีนี้พอ เจ็ด Channel นี่แหละ มันถึงรองรับระบบเสียง Dolby Atmos แล้วก็ ดี ที เอส เอ็กซ์ ได้เต็มที่มากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันจะรองรับระบบเสียงแบบ
อ่า
ห้าจุดหนึ่งจุดสองนั่นเองครับ
ครับผม
ส่วนของช่องต่อต่างๆเนี่ยก็มีเพิ่มเติมมาให้ใช้งานได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเอช
ครับ
ดี เอ็ม ไอ เนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น หก ช่อง
ครับ
อ่าแล้วก็ในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ out เนี่ยจะเพิ่มมาเป็น สอง ช่อง
อืม
อ่าประโยชน์ก็คือว่าเราสามารถเชื่อมต่อจอภาพเนี่ยได้ สอง จอพร้อมกัน หรือจะสลับอะไรเงี้ยมันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะฮะ
อ่า ครับผม
ขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของช่องต่ออนาล็อกเนี่ยก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่จุดที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะมี Phono Input แบบ เอ็ม เอ็ม มาให้ด้วยนะครับ
อา สำหรับเครื่องเล่นแผ่นเสียงครับ
ใช่คือจริงๆ ถ้าเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียง Denon เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะมี phono ในตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงอยู่แล้วนะเราก็มาต่อกับช่อง
ครับ
aux ช่องอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าอันเนี้ยเผื่อไว้สำหรับใครที่ใช้เครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบวินเทจที่มันยังไม่มี
ครับ อา
phono อ่ะเราก็มาต่อเข้าที่ช่อง
ครับ
phono ของเอ
อา
วี แอม ได้ครับ
มีรองรับให้ครับ
ใช่ครับ จุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาของรุ่นนี้นะครับ ก็คือในรุ่นเล็กเนี่ยมันก็จะมีช่องต่อ ยู เอส บี สามารถรับฟังไฟล์ High Res อะไรเงี้ยได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แต่ว่ารุ่นใหญ่เนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถในการรองรับ format เสียงแบบ ดี เอส ดี
อา
ก็คือ format ที่เคยใช้กับ เอส เอ ซี ดี มาก่อนหน้านี้ครับเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการรองรับ High Res เนี่ยก็จะทำได้ครอบคลุมเต็มที่มากยิ่งขึ้นอ่าแล้วอีกหนึ่งช่องต่อที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือมันจะมีช่องต่อ Ethernet นะฮะหรือช่องต่อสายแลนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมี
ครับ ครับผม
Wi-Fi ด้วย
อา มิน่าผมเห็นเนี่ยที่หน้า หน้าเครื่องมีสติ๊กเกอร์ HEOS แปะอยู่ด้วยนะ ก็คือสามารถที่จะใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตได้ด้วย
ใช่ครับก็คือเหตุผลหลักๆก็คือเราสามารถที่จะ
ครับ
stream เพลงอย่างเช่นพวก Spotify หรือว่า
อา
Tidal เนี่ยมาฟังได้ด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือในส่วนของ Bluetooth
อืม
คือรุ่นเล็กเมื่อกี้เนี่ยมันก็สามารถรับสัญญาณ Bluetooth ได้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
รุ่นนี้ก็รับสัญญาณ Bluetooth ได้เช่นเดียวกันแต่สิ่งที่
ครับ
สองพันแปดร้อย เอช เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือ Bluetooth เนี่ยเขาจะทำเป็นตัวส่งสัญญาณได้
อ๋อ ไม่ได้รับอย่างเดียวแล้วส่งได้ด้วย
ใช่ ก็คือหลักการเนี่ยเหมือนประมาณว่าถ้าเรา อยากจะรับฟังเพลงจากสตรีมมิ่งหรือว่าอย่างใครเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นแผ่นเสียง
ครับ
อ่าแล้วอยากจะฟังผ่านหูฟังไร้สายบลูทูธเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะตัวนี้มันทำเป็นตัวส่งบลูทูธได้ด้วยครับ
อืม ทีนี้ผมพามาดูอุปกรณ์เสริมของเจ้าตัว สองพันแปดร้อย เอช กันบ้างนะครับ มาที่รีโมทกันก่อนเลยครับ รีโมทหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ต่างไปจากตัวรุ่นเมื่อกี้นิดหนึ่งเนี่ยตรงที่มีปุ่มเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามีฟีเจอร์เพิ่มขึ้น มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมครับ
เห็นชัดๆก็จะมีปุ่ม HEOS นะครับ ปุ่ม Internet Radio นะครับ ปุ่ม Phono เป็นต้นนะครับ อันนี้คือรีโมทนะของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ครับ ไมโครโฟนสำหรับ calibrate นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตาเปลี่ยนไปนะ ดูมีความสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้มันต่างกันยังไงครับพี่ชนม
อ่าคือระบบ Auto Calibration ของรุ่นสูงนะครับมันจะเป็น Audyssey อ่าเขาใช้ชื่อเรียกว่า
ครับ
Audyssey นะครับจริงๆแล้วในกล่องเนี่ยมันจะมีขาตั้งเป็นกระดาษประกอบให้เราใช้งานได้ด้วยนะถ้าเป็นรุ่นเล็กเนี่ยเราต้องไปหาขาตั้งต่างหากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจุดเด่นจริงๆของ
อ่า อ๋อครับ
Audyssey ที่เหนือกว่ารุ่นเล็กเนี่ยก็คืออ่าความแม่นยำในการ
ครับ calibrate
อ่า calibrate เนี่ยมันจะทำได้ครอบคลุมเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นนะครับเราสามารถใช้ร่วมกับแอปที่เรียกว่า
ครับ ครับ
Audyssey Editor App ได้กรณีถ้าแบบใคร Advanced อยากจะแบบปรับจูนเสียงหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถทำผ่านแอปเพิ่มเติมได้แต่ว่าแอปเสียตังค์นะ
อืม ครับ ครับ
ครับ
ก็คือสรุปก็คือตัว ไมค์ Calibrate เนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้มาต่อกันที่ตัวที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยครับพี่ชนม
ครับ
ตัวนี้คือ Denon เอ วี ซี เอ็กซ์ สามแปดศูนย์ศูนย์ เอช ตัวนี้เนี่ย หนึ่งร้อยห้า วัตต์กับ เก้า Channel
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Denon เอ วี ซี เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ศูนย์ เอช ตัวนี้เขาบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์กับ เก้า Channel ครับ มันต่างกันยังไงฮะ
อันนี้ขอพูดรวมกันไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าจุดพื้นฐานเนี่ยมันเหมือนกันมันต่างกันแค่กำลังขับ
ครับ ครับ
กับจำนวนช่องต่อบางแบบที่มันมากกว่านะครับแต่ว่าคุณสมบัติพื้นฐานนี่เหมือนกัน
อ่า ครับ
หลักๆเลยเนี่ยก็คือพอมันเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับนอกจากจำนวน Channel เพิ่มเป็นเก้า Channel ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะรองรับ
ครับ
Dolby Atmos กับ ดี ที เอส เอ็กซ์ เนี่ยได้ถึง ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าอนาคตใครอยากจะอัปเกรดเนี่ยมันจะมีช่อง Pre Out นะครับก็คือเราสามารถที่จะเพิ่ม
ครับ
Power Amp ภายนอกเนี่ยเพื่อขยาย System เนี่ยให้มันเป็น เจ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ อ่าได้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
จำนวน Channel ที่มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การถ่ายทอดเสียงโอบล้อมและทิศทางในแบบของ ดี ที เอส เอ็กซ์ กับ Dolby Atmos เนี่ยมันทำได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของ Format ระบบเสียงรอบทิศทางที่รองรับเนี่ยรุ่นนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับมันจะมีการรองรับในส่วนของ IMAX Enhanced เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ
อืม
IMAX Enhanced คืออะไรปกติเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์ที่เหมือนทาง IMAX เขา Certify มา
ครับ
ทีนี้มันก็จะมีระบบเสียง ดี ที เอส เอ็กซ์ ที่ผ่านการ process โดย IMAX นะ
ครับ
ถ้า เอ วี Receiver มันสามารถถอดรหัสได้นะครับมันก็จะถ่ายทอดคุณภาพเสียงออกมาได้เต็มที่กว่าซึ่งสองรุ่นนี้เนี่ยรองรับ
ครับ อื
นะครับ
ม
ขณะเดียวกันก็จะมีระบบเสียงที่เรียกว่า Auro ทรี ดี
ครับ
คือ Auro ทรี ดี เนี่ยถ้าจำคลิป อี พี สี่ ได้นะครับคือมันมันมันเป็นระบบที่แข่งกันมากับ
ครับ
Dolby Atmos กับ ที เอส เอ็กซ์ อ่ะแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นเท่านะฮะแต่
ครับ
แน่นอนว่าพอมันมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นทางเลือกละกันว่าอ่าถ้าอนาคตมันมีระบบเสียงนี้เข้ามามันก็รองรับเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามีเพิ่ม IMAX Enhanced เข้ามา แล้วก็
อ่า
Auro ทรี ดี เข้ามานะครับ
ใช่ครับ รวมไปถึงจำนวน Channel ที่เพิ่มมากขึ้นอ่า
ครับ
ก็ครอบคลุมการใช้งานในห้องที่ใหญ่มากกว่า
อืม
นะครับ
ก็คือ สอง รุ่นนี้ต่างกันแค่กำลังขับอย่างที่บอก หนึ่งร้อยห้า
ใช่
วัตต์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ใช่
วัตต์ Channel เท่ากัน
ครับ
เก้า Channel นะครับ แล้วก็ส่วนที่ต่างก็คืออีกส่วนหนึ่งก็คือช่องเสียบต่างๆ ใช่ไหมช่องต่อ
อ่าจำนวนเอช ดี เอ็ม ไอ อะไรเงี้ยครับ จะมีมากน้อยแตกต่างกัน
ครับ
แต่ว่านิดเดียวไม่เยอะมากครับ
อ่า ครับผม ซึ่ง สอง ตัวนี้นะครับก็มีอุปกรณ์เสริมที่เป็นรีโมทคอนโทรลเหมือนกันนะครับ หน้าตาก็คือเหมือนกับตัวรุ่น สองพันแปดร้อย เอช เลย
ครับ
แล้วก็ตัว ไมค์ Calibrate นี่ก็คือหน้าตาเหมือนกัน
อ่าก็คือยังเป็น Audyssey เหมือนกันนั่นเองนะครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงระบบ Auto Calibration เนี่ยอ่าสองรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมี option นะ
ครับ
คือเราสามารถใช้ระบบที่เรียกว่า Dirac Live ได้ด้วยนะครับคือ
ครับ
Dirac Live เนี่ยมันจะเป็นระบบ Auto Calibration อีกค่ายหนึ่งอ่ะ
ครับ
ที่เขาว่ากันว่ามันให้ความเที่ยงตรงได้หนึ่งในรูปแบบที่ดีที่สุดอ่าละกันอ่าแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น
ครับ
optional นะครับก็คือมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายถ้าเราจะใช้งานตรงนี้ครับ
อ่า ก็คือมีความสามารถให้คุณไปเลือกใช้ตัวนี้ได้ แต่ว่าเป็น
ใช่
optional นะ เป็นตัวเลือก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะต้องเสียเงิน แล้วก็มาถึงรุ่นไฮไลท์ของเรานะครับ รุ่นใหญ่สุดของเราในวันนี้นะครับ
ครับ
เป็นรุ่นที่สูงสุดแต่ว่าตัวเลขน้อยสุดนะครับ Denon เอ วี ซี เอ หนึ่ง เอช ครับ ตัวนี้เขาบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็มี สิบห้า Channel ครับพี่ชนม
อ่าตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวพลิกโฉมวงการเลยนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงมาตรฐาน
อืม
เอ วี Receiver เนี่ย น่าจะเป็นเครื่องแรกของ Denon นะที่เอาภาคขยายติดตั้งมาถึง สิบห้า Channel นะฮะ
สิบห้า Channel ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น สิบห้า Channel เนี่ย มันก็จะรองรับระบบเสียง Dolby Atmos ก็ ดี ที เอส เอ็กซ์ เนี่ยถึง เก้าจุดหนึ่งจุดหก
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าจำนวน Channel ที่มากขึ้นเนี่ย มันก็จะเติมเต็มใช้งานในห้องขนาดใหญ่เนี่ยได้
ครับ ครับ
ลงตัวกว่านะครับ
อืม
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติเด่นที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นอ่า X Series
ครับ
เยอะเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของวงจรภาคขยายด้านในเนี่ย ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหเขาอัดมาแน่นเต็มที่เลยนะน้ำหนักนี่ถือว่าเยอะมากนะครับซึ่งก็
ครับ โอ้ เมื่อกี้ลองยกแล้วหนักจริงครับ
ใช่ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะ
ครับ
กับสเปคที่ให้มานะครับ
ครับ
แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของช่องต่อที่ให้มาฮะ
ครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเป็นแผงเลยครับ พี่ชานมครับ
อ่าแต่ว่าจุดหนึ่งที่หาได้ยากสำหรับ เอ วี Receiver นะครับ ก็คือช่องต่อแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ อันนี้นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นกับอุปกรณ์ที่เป็น
อืม
professional ซะเยอะนะครับ
ครับ
คือจริงช่อง
เหมือนอย่างที่เสียบไมโครโฟน
ใช่ใช่คือจริงช่องต่อรูปแบบนี้มันจะมีข้อดีก็คือว่ามันสามารถป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดีกว่าช่องต่อแบบ
ครับ
อาร์ ซี เอ
ครับ
หรือ Unbalance ที่เราใช้งานกันนะครับขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ลดทอนปัญหาเรื่องของเสียงฮัมเสียงจี่อะไรเงี้ยที่เกิดจากกาวกาวลูปได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ครับ ก็คือช่องต่อสัญญาณที่เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยมันช่วยลดเรื่องสัญญาณรบกวน
ใช่
แล้วก็ทำให้สัญญาณเสียงเนี่ยได้รับเขาเรียกว่า
มีความเพียว
อ่ะ
อ่า เพียวมากขึ้น
ครับ
นะครับ อ่า แล้วในส่วนของช่องต่อ Pre out นะครับอันนี้มันเป็นช่องต่อที่สำหรับเอาไว้ขยับขยาย
ครับ
system ในอนาคตนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้มาถึง
ครับ
สิบเจ็ด Channel นะ คือถ้าจำมาได้ตัว X สามพันแปดร้อย กับ X สี่พันแปดร้อย เนี่ยมันจะให้มาแค่
ครับ
สิบเอ็ด
ครับ
แต่อันนี้ให้มาถึง สิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าแอมในตัว
อืม
สิบห้า Channel ไม่พอเนี่ยเรายังสามารถขยับขยายเพิ่มได้เป็น
ครับ
สิบเจ็ด
อือ
Channel นะครับ
ฮึ อันนี้คือเป็น home theater จริงๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ ก็คือเป็นแบบ high-end เลยอ่ะ
ครับ
อ่าครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือในส่วนของ Pre out เนี่ยนอกจากรูปแบบที่เป็น Unbalance อาร์ ซี เอ แล้วเนี่ยเขาจะให้รูปแบบที่เป็น
ครับ
Balance มาด้วย
อืม
อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาจะกำกับไว้ว่าเป็นช่อง Subwoofer out สี่ ช่องนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนเป็นช่องสัญญาณคู่หน้าอะไรเงี้ยได้นะฮะ
ครับ อ๋อครับผม
อ่าก็คือ การปรับเซตตั้งค่าช่องต่อต่างๆเนี่ยจะทำได้ยืดหยุ่นมากกว่ารุ่นเล็กนั่นเองครับ
ครับผม พี่ชนงครับจุดหนึ่งที่ผมเห็นเลยว่ามันดูต่างมากดูแบบต่างกันเลยกับรุ่นรุ่นก่อนหน้าเนี่ยครับก็คือตัวขั้วต่อลำโพงเนี่ยครับมันดูหรูหรามากเลยครับพี่ชนงครับ
ครับ อ่าคือนอกจากความสวยงามแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยในส่วนของโครงสร้างการใช้งานเนี่ยก็ถือว่ามันอัปเกรดขึ้นจากรุ่นเล็กด้วยนะครับเพราะว่าพอขั้วลำโพงมันใหญ่ขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าการเข้าสายลำโพงที่มีขนาดตัวนำใหญ่ๆเนี่ยก็จะทำได้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยสมมติเวลาเราเข้าหัวสายลำโพงแบบบานาน่าหรือหางปลาอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นเล็กเนี่ยมันจะยังไม่รองรับหางปลานะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเราสามารถใช้ขั้วลำโพงที่เป็นหางปลาได้ด้วย
อืม
นอกเหนือจากอ่าไอ้บานาน่าที่เราใช้งานกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ ครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวอุปกรณ์เสริมของเจ้า เอ วี ซี เอ หนึ่ง เอช ตัวนี้กันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ จะเห็นว่าหน้าตาอาจจะคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองลึกๆแล้วเนี่ย ตัวโลโก้เนี่ยนะครับจะมีความเงางามขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวปุ่มจะมีมากขึ้น เพราะว่ามีพอร์ตเสียบมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของไฟ backlight ของตัวปุ่มรีโมทนะครับ ที่สามารถกดเปิดที่ตรงนี้ด้านข้าง แล้วไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งตัวก็คือตัวไมค์สำหรับ calibrate นะครับ เป็นไมค์ Odyssey เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มีมาให้เช่นเดียวกัน
ซึ่ง ไมค์ Odyssey เนี่ยจะเหมือนกับรุ่น สามพันแปดร้อย เอช แล้วก็ สี่พันแปดร้อย เอช นะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัปเกรดระบบ อ่า Direct Live ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
อันที่จริงคุณสมบัติของรุ่นท็อปเนี่ยมันยังมีอีกเยอะนะครับ ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นคุณสมบัติที่เราเห็นจากภายนอกนะ
ครับ
จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันยังมีระบบ
ครับ
Advanced
อืม
อ่า ต่างๆอีกเยอะนะครับ
ใช่ ก็คือถ้าเราจะลงลึกเฉพาะตัวคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะครับ ในคลิปนี้อาจจะยาวเกินไปนะ
อ่า
แล้วก็ถ้าใครนะครับ อยากจะรู้จัก อยากจะรู้ว่าเออมันมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ อยากให้เราทำรีวิวหรือว่าพรีวิวใดๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามานะ ซาวเสียงกันเข้ามาเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ
อ่าสำหรับรุ่นเล็กนะครับก็คือ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ บี ที แล้วก็ เอ็กซ์ สองพันแปดร้อย เอช เนี่ยผมทำอ่า
ครับ
พรีวิวเปรียบเทียบคุณสมบัติไว้แล้วนะครับถ้าใครที่สนใจ
ครับ
สอง รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถไปติดตามอ่านกันได้ครับ
ครับ
จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างละกัน
ครับผม
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อมูลความแตกต่างของ เอ วี Receiver ตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่นะครับว่ามันมีคุณสมบัติใดที่น่าสนใจแตกต่างกันบ้างนะครับ
ครับ ครับผม
และสำหรับใครที่สนใจ Denon เอ วี Receiver ประจำปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม นะครับผมได้รวบรวมคุณสมบัติไปจนถึงราคานะครับ
ครับ
ไว้ให้ดังตารางที่โชว์อยู่ดังนี้ครับ
สุดท้ายสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะไปทดลองฟังเสียงจริง ทดลองใช้งานจริงนะครับ ก็สามารถไปติดต่อได้ที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขา ร้าน Dream Theater ร้าน Sound City ทุกสาขา แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ หรือสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มหาจักร ดอท คอม นะครับ
ความตั้งใจที่เราทำ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี ห้า มานะครับ เพื่อที่ว่าทุกท่านจะได้มีข้อมูลประกอบการเลือกซื้อนะครับ
ครับ
ไปจนถึงตอบปัญหาคาใจเกี่ยวกับระบบ
ครับ
Home Theater รวมถึงได้รู้จัก line up ใหม่ของ Denon เอ วี อาร์ประจำปี
ครับ
สองพันยี่สิบสาม นะครับ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กัน
ครับ
อย่างไรก็ดีสำหรับใครที่ยังมีข้อสงสัย
ครับ
รวมไปถึงข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ
ยังไงฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทางช่อง LCDTVTHAILAND แล้วก็ช่องมหาจักร Channel เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมโบแล้วก็พี่ชานมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ